โอ้โห
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ตอนนี้รายการ Rewzaa TV
ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยครับ
เก็บเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ
ตอนนี้อยู่กับรายการ แม็กกี้ทีวีครับ
เซิร์ฟของเพื่อนผมนะครับ ก็เป็นรุ่นน้องเลยแหละ
ตอนนี้ผมก็เข้ามาเล่นอยู่ในเซิร์ฟเพื่อนผมครับ
เซิร์ฟรุ่นน้องเนี่ยเขาชื่อว่า
เขาชื่อว่าโม่
โม่ครับโม่
โม่ครับผมป หก เท่ากันครับ เขาอยู่ป หก ผม
เฮ้ยใคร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 
แต่ตอนนี้โม่เขาหายไปไหนไม่รู้
คือ โม่เขาบอกว่าให้โปรโมทให้หน่อยก็จัดให้ครับ
ผมก็โปรโมทให้เขา เขาบอกว่าอยาก ให้ผมโปรโมทให้ครับ
เดี๋ยวผมขอปรับปรับแป๊บนึง
ผมเลยโปรโมทให้เขาครับ
คือเขาเป็นคนให้นี่ครับ โอ พี ผมนะครับ
เขาเป็นคนให้ โอ พี ผมครับ ผมเลยได้เป็นอะไรรู้ป่ะ
ไม่ได้สร้างสรรค์เลยแม็ก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะขุดให้ดู นี่ผมได้เป็น owner นะครับ owner ยิ่งใหญ่อลังการครับผม
ศูนย์ อืม
ผมได้เป็น
เป็นโหมด survival ละ
owner นะ
อ้าว โอ้ มีขวานยังพอได้อยู่
อันนี้ใครไม่รู้ครับเข้ามาเล่นเซิร์ฟกำลังจะหนี
เราจะไปทัวร์กันฝั่งแอดมินกันเลย
ซึ่งผมไม่ให้มันออกไป
นี่ครับ
ผมไม่ให้
owner owner มีสองคน แอดมินนี่
เฮ้ย
โม่ครับ โม่นี่โม่
มันออกไปแล้ว
อะไรโม่ออกอ่ะ
ไม่ไม่ ไอ้นั่นน่ะ
นี่ครับ เติมเติม ใครเติมก็ปรึกษาโม่ได้ นี่ ไอ ดี ไลน์โม่ครับ ไปดูส่วนอื่นกันต่อเลย
มีคนเข้ามาอีกแล้ว
เฮ้ย ไอแทนนี่ว่ะ
เราต้องรีบอุดแล้ว
เขาอุดไปบางส่วนแล้วนะ ส่วนทางนี้ก็เป็นส่วนปิดปรับปรุงนะครับ เนื่องจากไม่มีปลั๊กอิน <coughs> ดูตรงส่วน เอ้ย ส่วน ส่วนอะไรเนี่ย
ผมก็ต้องปิดก่อน
ส่วนทางนี้กันบ้าง ส่วนวาร์ปนี่
เดี๋ยวมีมันออกก็ได้ครับ ผมไม่ให้เขาออกเลย
เฮ้ยไอแทน ส่วนวาร์ปตอนนี้ก็มีแค่ พี วี พี กับ Home Zone นะครับ ก็ลืมบอกไปครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ ก็เลยนี่หน่อยหนึ่ง
อันนี้เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ครับ
เออ เออ อ้าว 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 อ้าว
อย่าขุดดิ
อ้าว What the fuck ทำไมทะลุมาอยู่นี่ได้เนี่ย โอ้ย
ขุดออกขุดด้วย
ขุดอะไรเขาปรับเปลี่ยนโหมดแล้ว
อ่ะอัดแล้วเหรอ
เออ
เออเออ
ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกกฎกฎของไอ้นี่ครับ ไหนดูดิ
นี่ขุดมาแล้ว
กฎของแอดนี่ กฎของแอดมิน ห้ามตีคน player โมซั่ว อันนี้ก็กฎของ player กฎของ player นี่ ทำเกลียน ทำเกลียน
พูดคำหยาบได้เปล่า
ได้ได้ได้
ได้ เอ้ยได้ได้แก
อืม มันเขียนว่าได้
พูดคำหยาบก็ได้ครับ
มันไม่ได้บอกว่า
แต่สงสารเขาอ่ะ
เขียนเขียนว่าด่ากันไม่ได้นะ มันบอกว่า มันไม่มีอะไรเขียนเลย
เอ้ยมันขอ โอ บี อย่าไปให้มัน
เขาไม่ได้ฟังอะไรมันเลย
โม อะไร
เราไปโซน พี วี พี กันเลย
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ฮะ
อันนี้แคสเหรอ
อืม
แคสให้คนอื่นใช่
นี่
เรียน
อ้าว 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 ทะลึ่งไม่ปรับเหรอฮะ นี่เนี่ย ตรง พี วี พี เนี่ย ผมเป็นคนสร้างเองอะ โม่นะเนี่ย
พี โอ ยู
อะไรเนี่ย มัน มันเขียนอะไรแน่เลย ไม่มีความเกรงใจเลยเลย ก็เนี่ยคือโซน พี วี พี นะครับ
อยู่ไหนวะ
ก็มากันได้ ถ้าจะกลับก็ต้องเขียนว่าสปาวนะครับ มันไม่มีให้กลับแน่ ซึ่งศึกครั้งนี้มันต้องแลกด้วยเลือด
เอ้ยแล้วไอ้คนอื่นมันออกไปได้ไงอ่ะ
ฮะ
คนอื่น
ทำไม
มันออกไปได้ไง
ออกไปไหน
เขาอุดหมดแล้วนะเว้ยมันออกยังไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ โดนกันหน่อย เออ ชนะ ชนะ เย้ ชัยชนะ มีขวานเพชร โอ้ มันมีธนูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามยิงไอ้
เราจะจับกัน เฮ้ยเราจะกลับกัน
เสื้อฟ้า เสื้อฟ้า
ไปแล้ว
อี
เราไปดูตรง home zone กันต่อเลย
ยิง อ่ะ
เออ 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 วาบ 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 มีไอฟู
อืม ริวไอ้เสื้อฟ้า
ดูตรงศูนย์วาบบ้าง ฮะ
มันออกมาได้ไงไอ้พวกเนี้ย
แล้วใครวางหินเนี่ย
ไม่รู้ดิ
นี่ home zone นี่ นี่ครับ home zone ก็เป็นที่โล่งๆข้างนอกให้เราสร้างบ้านกันเล่นๆเนี่ยแหละ
เฮ้ยมันออกมันเข้าได้เว้ย
ตรงนี้ก็เป็นบ้านของผมกับไอ้นี่นะครับ
มันทั้งเข้าทั้งออกได้เลย
เป็นบ้านของ แอดกับ โอนเนอร์ครับ
กูยังสงสัย ว่าออกแล้วเข้าได้ไง เนี่ยมันออกเข้าได้เลย
ใครตีวะ
ออกเองเข้าเองอ่ะ
ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ